จุดเปลี่ยนของพี่คือว่าเขาไม่ให้พี่กอด แต่ว่าลูกพี่เนี่ยเขาจำไม่ได้ สำหรับคนที่เทรดยังไงก็ยังไม่ได้ตังค์พี่เชื่อมั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราสามารถทำกำไรจาก อี เอ ได้แน่นอนครับ ก่อนที่พี่จะมาเป็น full time trader หรือว่าเป็นที่ปรึกษาของบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนาะจุดเปลี่ยนของพี่คือว่าพี่เนี่ยก็เป็นพนักงานประจำบ้านก็ไม่ได้รวยอะไรนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยต้องมาทำงานที่ต่างจังหวัดแล้วครอบครัวของพี่เนี่ยพี่แต่งงานกับคนที่ต่างจังหวัด แล้วเรามีลูก คือพี่เนี่ยต้องกลับไปหาลูกทุกครั้ง แต่ว่าลูกพี่เนี่ยเขาจำไม่ได้ เขาไม่ให้พี่กอด แล้วพอเขาให้พี่กอดแล้วเนี่ย วันหนึ่งเขาก็ร้องไห้ตามพี่ พี่ก็เลยเฮ้ยแบบนี้ไม่โอเค เราต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้เราได้กลับไปอยู่กับเขา ก็เลยเป็นที่มาของการหาอาชีพเสริม ซึ่งพี่ก็ไป take ทุกคอร์สที่มีในประเทศไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหา dropship blah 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 สุดท้ายก็มาจบที่การลงทุนในหุ้น เพราะว่ามันไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใคร การที่เราจะทำได้มากได้น้อย ไม่เกี่ยวกับใคร เกี่ยวกับเราความรู้ของเราเท่านั้น นี่คือสาเหตุว่าทำไมพี่ถึงเข้ามาในตลาดทุนครับ พี่เทรดมาแล้ว สิบหก ปีเนาะ ก็ day one จนถึงวันนี้นะ เข้ามาตามคนทั่วไป ของคนที่มีฝันคืออยากมีเงินเยอะขึ้น พี่ก็เริ่มเป็นที่ วี ไอ แต่ตัวแรกรู้ป่ะ ที่พี่ซื้อคือหุ้น True วี ไอ ถือหุ้นซิ่ง อะไรเงี้ยครับ แต่ว่ากับพี่ก็กำไรนะ คือตอนนั้นคือมันก็เทพหมดอะเพราะว่าช่วงปีนั้นเนี่ยคือปีที่ตลาดขาขึ้น แต่พอเราเทรดได้สักพักอะครับ พอตลาดมันเป็นขาลงเนี่ย เฮ้ย เรา วี ไอ แต่ว่าแบบทำไมพอร์ตเรามันหายไปเรื่อยเลยอะมันแดงมันลด มันลด แล้วแบบเรารู้สึกว่ามันไม่โอเค แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเราละ โดยพื้นฐานของพี่เนี่ยเป็นวิศวะครับ เราก็เลยเฮ้ยมันมีวิธีอื่นไหมวะ อยากเทรดเหมือนเดิมแหละ แล้วพี่ก็เริ่มศึกษาครับ ศึกษาลองผิดลองถูกไป take คอร์สของอาจารย์ที่ว่าเก่งๆทั้งหมด แล้วเราก็มาลองผิดลองถูก ปรับทุกอย่างให้เป็นของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยที่เราปรับให้มันเป็นของตัวเองที่ตกผลึกแล้วเนี่ย พี่ก็เทรดให้มันได้เท่ากับเงินเดือนของพี่ครับ หก เดือนต่อเนื่อง วันที่พี่เทรดได้ หก เดือนต่อเนื่องพี่ทุบโต๊ะกูแม่งลาออก เสร็จปุ๊บเราก็กลับมาอยู่กับที่บ้านนะครับ แล้วเราก็เทรดแบบนี้เรื่อยมา จนถึงวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้พี่เปลี่ยน mindset อีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้คือว่าแฟนพี่ให้พี่ไปสอนพี่สาวนะครับ แล้วพี่ก็ไปสอน แล้วพี่สาวก็บอกเราว่า เฮ้ยแจ็ค ถ้าเทรดแบบเนี้ยใครๆเขาก็ได้ตังค์กันหมดดิ เขาก็พูดมาแบบนี้กับเรา เพราะฉะนั้นพี่ก็คิดในใจว่าเราอะแม่งต้องมีผลลัพธ์ให้มากกว่านี้ เราต้องเอาวิธีการของเราเนี่ยไปตอกย้ำกับคำพูดของเขาว่า ทุกคนที่ใช้วิธีการของเราแม่งต้อง make money ได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็มี Marketing ของบลจบลจหนึ่งนะครับในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาทาบทามนะครับให้พี่ไปเป็นที่ปรึกษาอิสระในด้านการลงทุนของบลจนั้นครับ สิ่งที่พี่เก่งคือว่าพี่สร้างระบบเก่งครับคือสร้างระบบที่ทำให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเขาเป็นเหมือนพี่ได้ทุกคนนั่นก็คือว่าวันที่คุณเดินเข้ามาผ่านหน้าประตูออฟฟิศของเราคุณมีความรู้หรือไม่มีความรู้ก็ตามนะคุณมีแค่ใจกับมีเป้าหมายที่ว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มมากกว่านี้พี่สามารถเอาระบบเนี่ยไปครอบเราไว้ทำ step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกส่วนแรกก็คือเป็นการสอนนะครับพี่ก็มีสอนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นคริปโตทอง whatever ที่เป็นกราฟนะครับมีออฟฟิศนะครับทำเป็น Academy ให้ความรู้ด้านการลงทุนแบบครบวงจร one stop service เลยมีทุกอย่างตั้งแต่แบบไม่มีความรู้อะไรนะมาจนถึง Advanced นอกจากการสอนเนี่ยพี่นะครับก็เปิดบริษัท ที บี เอ็ม เอ็ม กับ partner นะครับซึ่ง หนึ่ง ก็คือการสอน สอง ถ้าเขาไม่มีเวลาเราก็มี template ที่เขาสามารถดูได้เลยว่าอ๋อกดดูปุ๊บซื้อได้ขายได้ สาม ก็คือมี Indicator Alert แจ้งเตือนนะครับว่าถ้ามันมีสัญญาณการซื้อการขายแล้วเขาก็จะแจ้งเตือนไป automatic เลยที่อีเมลที่ ไลน์ ที่เว็บที่เขาต้องการอยากให้ส่งไปนะครับและสุดท้ายสำหรับคนที่เทรดยังไงก็ยังไม่ได้ตังค์เราก็มี Expert Advisor หรือว่า อี เอ นะครับระบบเทรดให้เราอัตโนมัติถ้าเราเข้าใจว่าเขาทำงานยังไงเขามีข้อดีเขามีจุดเด่นเขามีข้อควรระวังอย่างไรแล้วพี่เชื่อมั่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเราสามารถทำกำไรจาก อี เอ ได้แน่นอนครับ ก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าคนที่เป็น Market Maker แล้วกันหรือว่าคนที่คุมตลาดเนี่ยเขาจะทำให้คุณคิดว่าตลาดมันควรจะเป็นแบบนี้ถ้าคุณอ่านหนังสือ standard ทั่วไปคุณไม่มีการลองผิดลองถูกมาเนี่ยถ้าคุณเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่มีการไป backtest โดยที่คุณไม่มีการไปทดสอบระบบให้มันเข้ากับตัวเองว่าอันนี้มันอย่างที่เขาพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยรับรองครับว่าโดนแน่นอน ผมบอกวิธีลัดเลยนะถ้าเราเข้ามาใหม่เราก็ต้องอ่านกราฟเยอะๆดูกราฟเยอะๆก่อนที่จะเทรดทำ backtest เยอะๆคือคุณลองคิดภาพดูนะผมอยู่ในตลาดสิบหกปีคุณอยู่ในตลาดหนึ่งเดือนคำถามคือคุณคิดว่าคุณจะได้เงินจากผมไหมอ่ะไม่มีทาง เหมือนที่ผมบอกในขั้นแรกว่าผมจะเอาเงินคุณให้หมดตัววงเล็บถ้าคุณไม่มีความรู้แต่ถ้าคุณมีความรู้ผมจะเอาได้ไงอ่ะใช่ปะเวลาและเงินที่คุณเสียไปในการลงทุนในการพัฒนาตัวเองอ่ะมันคุ้มค่าและทำให้พวกผมกินเงินคุณไม่ได้ไงโอเคไหม จุดที่เป็นเส้นชัยที่สุดของการเป็นเทรดเดอร์คือ คุณทำตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ เป้าหมายในที่นี้คือ คุณตั้งว่าคุณอยากได้เดือนละเท่าไหร่ เอาแค่นี้เลยนะ แล้วคุณสามารถใช้แล้ว cover กับชีวิตของคุณ ในตลาดเนี่ยสมมุติว่าคุณตั้งไว้ที่ หนึ่งแสน บาท คุณอาจจะเทรดแค่สัปดาห์เดียว แล้วคุณก็เลิก สำคัญนะครับ เป้าหมายเนี่ยคือโคตรสำคัญเลย ไม่งั้นคุณจะเทรดไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด และการที่คุณเทรดไปเรื่อยๆ มันจะทำให้คุณต่างอะไรจากคุณทำงานประจำอ่ะใช่ปะเป้าหมายของคนเรามากน้อยไม่เท่ากัน บางคนมีเป้าหมาย ห้าหมื่น แต่ฉันมีเวลากับครอบครัวเต็มที่ทุกวัน บางคนมี หนึ่ง ล้าน ฉันมีเวลาให้กับครอบครัวอาทิตย์หนึ่งฉันโอเค แบบนี้ครับเนี่ยคือเป้าหมายนี่คือ key หลักที่ทำให้เรารู้ว่า success หรือไม่ success โดยที่เราประเมินได้ด้วยเทรดเดอร์ไทยกับเทรดเดอร์ต่างชาติต่างกันยังไงล่ะครับ ของเทรดเดอร์ไทยเนี่ยส่วนมากชอบ sig ชอบเทรดตาม ไม่ต้องคิดอะไรอ่ะไม่ต้องเรียนรู้อ่ะง่ายๆ ขอแบบ sig แม่นๆหน่อยแล้วก็เทรดตามแค่นั้นเองเทรดไม่ได้ก็เปลี่ยนอาจารย์ก็ว่ากันไปถูกไหมแต่ว่าความแตกต่างของเทรดเดอร์ต่างประเทศนะครับก็คือว่าเทรดเดอร์ต่างประเทศเนี่ยเขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เหมือนต่างชาติอเมริกาแคนาดาออสเตรเลียเนี่ยสิบแปดเขาออกจากบ้านแล้ว นั่นหมายว่าการที่เขาจะทำอะไรสักอย่างเขาจะศึกษาค้นคว้าหาความรู้แบบแน่นๆแบบ deep detail อะถึงขั้นที่ว่าแม่งเถียงอาจารย์อะนี่คือความแตกต่างว่าเทรดเดอร์ต่างชาติทำไมเขาถึง success มากกว่า เพราะว่าเขาเรียนรู้เขาจด record เขามี history เขามี statistic ว่าทำแบบนี้มีโอกาสชนะกี่เปอร์เซ็นต์ทำแบบนี้มีโอกาสแพ้กี่เปอร์เซ็นต์แต่ของไทยไม่ใช่ครับ ดูแต่ว่าอ่ะอันนี้แม่นแม่นแม่นฉันตามจบ เพราะฉะนั้นถ้าจะแนะนำนะครับ คือเราก็เรียนรู้ครับ เอาสิ่งที่ดีๆของเขามา adapt ใช้กับเราเนี่ยเอาความรู้ของเขาเนี่ยมาปุ๊บแล้วก็ไป finding ว่าอาจารย์ไหนให้ทฤษฎีจาก sig แล้วมันสมเหตุสมผล เราก็จะได้ทั้งความรู้และเราก็จะได้ทั้ง sig ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ามันจะดีนะครับ สิ่งที่เป็นตัววัดก็คือหนึ่งเลย เราสามารถทำเงินได้จากตลาดนี้แบบสม่ำเสมอตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ก่อน ยกอย่างเช่น มากกว่าเงินเดือน หรือเท่าเงินเดือนอะไรประมาณนี้นะครับ อย่างที่สองคือเราทำเขาได้แบบต่อเนื่อง ไม่ใช่เดือนนี้ได้ เดือนหน้าไม่ได้ เดือนนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดือนหน้าได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คือเราต้องทำตามเป้าหมายได้ต่อเนื่อง หก เดือน เราตั้งว่าที่แสนก็แสนหกเดือน มากกว่าแสนได้ไม่เป็นไร แบบนี้ถึงจะมองว่ามีความเป็นไปได้แล้ว ส่วนที่สามคือคุณต้องมีท่าทำมาหากินของคุณ อันนี้คือ key เลยนะ คุณต้องมีท่าทำมาหากินของคุณว่าเจอกราฟแบบนี้ฉันยิงโป้งได้ตังค์วันที่คุณ test มากพอ แล้วจับสถิติเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ว่าเข้าเงื่อนไขตามแบบนี้ท่าไม้ตายของฉันแบบนี้ฉันมีโอกาสชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเป็น full time trader ได้แน่นอน